ไฮไลท์ของรายการป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้สองป้าชิมชิลพาไปเที่ยวเกาหลีที่เราพาไปเดินชมร้านที่น่ารักแถวถนนซัมซองดงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเดินไปตามถนนลงไปที่พระราชวังเคียงบก
ใช่
นะคะ
เดินไปเรื่อยๆเพราะว่าย่อยอาหาร
ใช่แล้วก็นี่แดดแจ๋มากคือตาหยีมากแต่ก็ต้องเพื่องานนะคะ
เดิน เดินเลยเหรอ
เดินเลย
เลยไปไหน
เดินเลยเดินเลยคนนี้
อ๋อเหรอ My God
หนูเขานั่งอ่านหนังสืออยู่
ใช่
โอ้ยนี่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  A Reading Girl ปี 2016
อาทิตย์นั่ง
นะคะ ดูสิ เขาดูอะไรอยู่ อยากรู้ อ่านอะไรอยู่จ๊ะ เนี่ย เราก็เดินมาถึงแกลเลอรี่ตุ๊กตานะคะ มีการแสดงตุ๊กตาทั้งแบบปั้น แล้วก็มีทั้งภาพด้วยค่ะป้าทิมเขาก็กำลังไปพูดคุยกับรูปปั้นนะคะ จะพูดกันรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ก็คิดดูก็แล้วกันนะคะ เราอยู่หน้าร้าน Smoothie King นะคะ เดี๋ยว จะเป็นร้านที่ขายทั้งสมูทตี้แล้วก็กาแฟ นะคะ เดี๋ยวต้องขอไปหาน้ำแบบ ช่วยนิดนึงนะคะเมื่อกี้ทานเนื้อสัตว์เยอะนะคะ อุ้ยประตูจะหนีบ มี นั่งตรงนี้ได้
สับปะรดกินสับปะรดมาเลย
มาแล้ว เป็นไงครับป้า
สตรอเบอรี่เขาหวานมาก
ใช่ มีแต่คนเขาบอกว่าให้กินหวานฉ่ำมากเลยกินสดอ่ะ อืม
เพราะว่า นี่มันคือสับปะรดกับสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
แบบว่า สับปะรดมันแฝงอยู่ข้างในสตรอเบอรี่มันดำนำเข้ามา
อืม
เออ แล้วเรารู้เลยว่าสตรอเบอรี่หวานมาก
อืม นะ
<laughs> อร่อย
อร่อย
อืม
สดชื่น
สดชื่นรับรองว่าช่วยย่อย
อืม ขอให้
นี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับนะคะ ขอให้ช่วยย่อยเนี่ย ขอให้เจอห้องน้ำก่อนที่มันจะทำงานย่อยนะคะ
เออมันช่วยย่อยแต่ไม่ได้ช่วยถ่ายฮะคุณข้าง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อก็เข้าใจผิด
อันนี้ก็เข้าใจผิดค่ะ
<laughs> เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นี่นะคะ
อ่า
ส่วนป้าทิมก็ขอกินกาแฟธรรมดา
ป้าทิมเขาก็เป็นอเมริกาโน
เพราะว่าเดี๋ยวจะช่วยย่อยกับช่วยถ่ายนี่เข้าใจกันผิดนะ
่ ป้าทิมไม่ได้เลยป้าทิมจะเซนส์กับพวกอย่างนี้มาก
โอเค ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ พวกเราคือทูป้าวาไรตี้
สวัสดีค่ะป้าชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะป้าทับทิมค่ะ
พบกับพวกเรานะคะในรายการทูป้าวาไรตี้โดยป้าชมพู่ป้าทับทิมทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ทุกเย็นวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงพวกป้าก็เปิด Facebook Live เข้ามาได้เลยนะคะ ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 เช่นกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีช่องทางของเราเองนะคะ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้ สามารถฟังแล้วก็ดูสดพร้อมกันได้ด้วยเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รายการของเรานะคะเป็นรายการวาไรตี้สาระบันเทิง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเป็นช่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสองป้าเข้าครัว ก็จะเป็นการทำอาหารง่ายๆ ในสไตล์ป้าๆนะคะ รวมทั้ง สองป้าชิมชิลพาไปเที่ยวทั้งต่างประเทศและในประเทศ ในต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เราถ่ายทำไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเห็นคนไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากากนะ
อืม
รวมทั้งสองป้า How to ซึ่ง How to เนี่ยก็จะมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น How to Business คือการทำธุรกิจ How to Marketing การตลาด How to Sales ก็คือการขาย รวมทั้งเป็น Tips ในการใช้ชีวิต เช่นตอนนี้เราก็จะมีในเรื่องของการฝึกสมองด้วยงานบ้านนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ
สองป้าชิมชิลพาไปเที่ยวเกาหลีที่เราพาไปเดินชมร้านที่น่ารักแถวถนนซัมซองดงค่ะ
เอาละค่ะเป็นไงบ้าง รีวิว โอ้โห ไปเดินกันเลยดีกว่า
สุดยอด
สุดยอด ต้องกิน
คือแบบว่าต้องมาเลยอ่ะ
ต้องมา
ต้องมาเลยเออ
จากนั้นนะคะเราก็จะเดินไปตามถนนลงไปที่พระราชวังเคียงบก
ใช่ ลงไปเดินไปเรื่อยๆ
นะคะ
เพราะว่าย่อยอาหาร
ใช่ แล้วก็นี่แดดแจ๋มากคือตาหยีมากแต่ก็ต้องเพื่องานนะคะ
เดิน
เดี๋ยวอยากจะถ่ายรูปกับตัวนี้จังเลย คิมจองมิน นะ เป็นแบบ มีตัวอย่างให้ดูเนี่ย เป็นแกลเลอรี่ แล้วก็มีร้านกาแฟ นี่ค่ะ artist คิมจองมินนะคะ
ค่ะ นี่ ตรงหน้านี่
แกลเลอรี่ของคิมจองมินนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้อง
ก็คืออ้าว action ได้ตามใจเขาอุตส่าห์แบบว่าตั้งไว้ให้ นะคะ
ร้อนมากผู้ชมร้อนมากจริง
ถ่ายอีกทีดิ
แหมทำยาก
โอเค <laughs> นี่ค่ะน่ารักมาก น่ารักมาก
เข้าแดดมาก
ตามมาเลยค่ะ
อ่ะ
<laughs> มาเลยค่ะ
เอาเป็นแบบ
นี่ค่ะ ใช้โปรแกรม Pro ค่ะ Pro ค่ะ ไม่ต้องปรับอะไรเลย
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าแกลเลอรี่ของคุณคิมจองมิน เขาก็จะมีรูปปั้นตัวผอมๆ น่ารักน่ารักนั่งอยู่บนม้านั่งให้คนทั่วไปเนี่ยนั่งพักถ่ายรูปเล่นได้ด้วยค่ะ จริงๆแล้วตอนที่เราออกจากร้านซี่โครงเนื้อตุ๋นตรงข้ามเนี่ยก็จะมีร้านขนมถั่วแดงหวาน ซึ่งเป็นร้านยอดฮิตของเขาเช่นกัน ตอนนี้เราเดินย้อนขึ้นมาเพื่อที่จะกลับไปที่พระราชวังเคียงบ็อก ตรงนี้ก็เป็นแถวๆเกือบถึงป้ายรถเมล์นะคะ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแป้งนิ่มนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม มีร้านดังๆน่าทานอีกหลายร้านเลยนะคะ เพียงแต่เราอิ่มมากเลย เราก็เลยไม่สามารถจะทานได้ในครั้งนี้ มีโอกาสได้บินไปเมื่อไหร่เราจะต้องไปเดินอีกรอบนึงเลยค่ะที่นี่ เดินออกจากร้านมานะคะ ก็จะมาเจอร้าน paulin pancake นะคะ เป็น pancake เด้งๆนะเป็นชูเฟร
ค่ะ Soufflé
ซูเฟร
dessert นะมันจะมีความแบบฟูนะคะ
อันดับหนึ่ง
Selling Pancake in Korea เรียกได้รางวัลด้วยนะคะ Red Table
อันดับหนึ่งของ Korea นะคะ ของเกาหลีนะ อันดับหนึ่งด้วย นี่เลยค่ะ แต่เราแบบ ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วอะต้องไป
อยากกินแล้วแต่ว่าแบบ
นั่นก่อน น่าจะมีสาขานะ เดี๋ยวลองดู
น่าจะมีน่าจะมี
นะคะ ร้านตรงนี้ เราได้ไปชิมที่สาขาอื่นนะคะ ไว้จะนำคลิปมาให้ดูค่ะ ที่เห็นข้างหน้านะคะ คือร้านกาแฟ Coffee Roast ถ้าไม่บอกจะไม่รู้เลยว่าเป็นร้านกาแฟ เพราะว่าใช้อาคารเก่ามาทำเป็นร้านค่ะ เห็นค่ะป้า นี่แหละ นี่รถเมล์สาย11นี่แหละ ลงป้ายนี้ นะ ถ้าเกิดมาจากทางวังนะคะ ลงป้ายนี้แล้วก็เดินไปหน่อยหนึ่ง นี่เคียงบล็อกคุง นะคะ แล้วก็ไป ซัมยองดงนะคะ นี่ไง สาย11เป็น shuttle bus สาย11
โทษนะขอถือโทษค่ะ
เป็นรถเล็ก คือรถในโซลเนี่ย ถ้าเกิดคันเล็กเนี่ย คือเขาบอกว่าเข้าไปสู่ถนนสายเล็กๆนะคะ เป็นรถบัส นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีร้าน Coffee Road เอาไหมป้า Coffee Road หรือไง หรือเดินไปอีก
ดีนะดีนะ
ข้างร้าน Coffee Road นะคะ ก็จะเห็นเป็นตรอกเล็กๆ ที่จะเดินทะลุขึ้นไปเจอถนนกัมโกดังได้ ซึ่งถนนนี้เนี่ยก็จะมีภาพวาดตามผนัง มีร้านเก๋ๆ เดินเล่นชิลๆ นับว่าเป็นถนนโรแมนติกเส้นหนึ่งของโซลเลยค่ะ มีป้ายบอกเป็นระยะนะคะ Coffee Road 102 นะคะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟแล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ย ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางที่จะขึ้นไป ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักอาศัยแล้วก็มีร้านอาหารเขาก็บอกว่าให้ช่วยเคารพสิทธิ์ของผู้ที่อยู่ด้วยนะคะ อย่าเสียงดังนะ อันนี้ก็คาเฟ่เทเรส นะมี ginger ชา tea นะชาขิงนะคะ มีขายขนม ขาย ขนมน่าทานนะ
น่าทาน
นี่พิซซ่า นะคะ เอาล่ะ แล้วก็นี่ all in one nut นะทำเป็นแบบ เรียกว่าเหมือนมีไอติม แล้วก็มีอันนี้มีทับทิมนะ แดงๆนะ
เออ
ไป เราก็ ระหว่างเดินก็จะพบเห็นคนที่
ใส่ชุดฮันบก
ใส่ชุดฮันบกนะคะ เฮ้ยป้า
เดินเล่น ฮะ
เราเจออะไรอ่ะ
อ๋อ ชุดนี้ไม่
ไม่ใช่
ฮะ
ป้าหยุด ป้าหยุด ป้าหยุด
ชูโร เราคุยตั้งแบบว่า ไปซะหน่อยนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนฝั่งนี้
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือแบบ เนี่ยถึงคออ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอถ่ายรูปก่อน
นะ นี่คือร้าน churros 101 ซึ่งมีหลายๆ หลาย ๆ ที่ เขาบอกว่า churros 101 เนี่ย better than a boyfriend อีกนะ คือกินแล้วเนี่ยดีกว่ามีแฟนอีกนะ
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
เขาโฆษณาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เขาโฆษณางั้นเลย ไม่ได้พูดเองเขาเขียนไว้นะ
เหรอ
นี่ค่ะ ไว้เดี๋ยวเราต้องหาร้านทาน ระหว่างทางก็มีคาเฟ่มากมายเลยนะคะ นี่ น่าทานทั้งนั้นแต่เราหมดแรงแล้ว ฝั่งโน้นก็มี ค่ะ ตรงนั้นเนี่ย มีธงชาติด้วย ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
สรุปแล้วก็คือทำเนียบประธานาธิบดีนะคะ เรียกว่า Blue House ค่ะ ป้าชมพู่ก็ยืนอยู่ที่หน้าร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีอาหารหลากหลายเลย แล้วก็มีเก้าอี้วางไว้เยอะเลย แสดงว่าต้องเป็นร้านที่คนแน่นมากๆเลยล่ะ
เห็นปลาทอดแล้วก็น่ากินนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาสักร้านหนึ่งไปกันดีกว่า นี่ แสดงให้เห็นว่าร้านนี้คนเยอะ นะ มีเก้าอี้นั่งให้รอ ให้รอด้านหน้า มี waiting number ticket ด้วยนะ ร้านเล็กๆ
แดดแจ๋มาก 15 Gallery Analog Kitchen ถนนนี้สวยนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือถนนซัมซองดง ซึ่งเป็นถนนเส้นเล็กๆ ความยาวเพียง 1 กิโลเมตร อยู่ด้านข้างของพระราชวังเคียงบ็อกนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่สวนซัมชอง ซึ่ง ถนนนี้เนี่ยจะมีร้านกาแฟเล็กๆ coffee shop เก๋ๆ แกลเลอรี่แนวๆ อยู่เต็มทั้งสองข้างทางเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ยจะเหลืองอร่ามไปด้วยใบแปะก๊วยที่พร้อมใจกันเปลี่ยนเป็นสีทองทำให้เพลิดเพลินในการเดินถนนเส้นนี้
เราก็เดินมาถึงแกลเลอรี่ตุ๊กตานะคะ มีการแสดงตุ๊กตาทั้งแบบปั้นแล้วก็มีทั้งภาพด้วยค่ะ
เขาว่าชื่อว่า เป็น gallery doll นะคะ Under the Street Light
นี่คืออะไร
Under the Street Light เป็นรูปปั้นผู้หญิงที่มีผมปลิวไสวแล้วก็ถือช่อดอกไม้ยืนอยู่ใต้โคมไฟค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ Under the Street Light Under the Street Light ก็คือผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ใต้โคมไฟ นะ โคมไฟของถนน ค่ะ มีแกลเลอรี่ตามท้องถนนนะคะ ตรงนั้นก็จะมีเป็นรูปเป็นลิงนะคะ ไต่สายไฟอยู่ นี่ผู้ชม เขาเรียกว่า Cool Challenge นะคะ ก็คือกำลังนี่กำลังท้าทายบางอย่าง นี่ ต้องเก็บภาพ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภาพลิงที่กำลังห้อยตัวจากตึกลงมาที่พื้นด้านล่างค่ะ Gallery Doll เป็นแกลเลอรี่แรกๆของโซลจัดแสดงศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่ แล้วก็ศิลปินร่วมสมัยที่เห็นอยู่ในภาพเป็นหินสลักนะคะ ที่เป็นม้ามีผู้หญิงผู้ชายนั่งอยู่บนม้า สังเกตได้ว่าจะใช้ผมที่ปลิวไสวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของงานของที่นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่นะ
Wedding Story Honeymoon
Wedding Story Honeymoon ของเจ้านี้แหละค่ะ ที่เขาทำนี่ จะสังเกตดูว่า ผมเขาปลิวตลอดเลยอ่ะ ดูสิผู้ชมดูสิ ผมเขาปลิวตลอด
รูปปั้นเหล่านี้นะคะเขาวางไว้ริมถนนนะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และที่เด็ดสุดก็คือรูปปั้น The Reading Girl ซึ่งเราเดินผ่านไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เอาเดินเลยเหรอ
เดินเลยเลย
เลยไปไหน
เดินเลย เดินเลยคนนี้
อ๋อเหรอ
หนูเขานั่งอ่านหนังสืออยู่ โอ้ย นี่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  A Reading Girl ปี 2016 นะคะ
อาทิตย์นั่ง
ดูสิ เขาดูอะไรอยู่ อยากรู้ อ่านอะไรอยู่จ๊ะ เนี่ย อ่านอะไรอยู่เนี่ย ไม่ตอบ ไม่ตอบ
ป้าทิมเขาก็กำลังไปพูดคุยกับรูปปั้นนะคะ จะพูดกันรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ก็คิดดูก็แล้วกันนะคะ
ตอนนี้คุณทำอะไรคะ
นี่ เธอ นี่ A leading girl
A leading girl
ป้าไม่ต้อง accent เยอะก็ได้ A leading girl
A reading girl.
นี่ อ่านอะไรอยู่ บอกหน่อยสิ ดูสิทักก็ไม่หัน
เขากำลังขมักเขม้นอ่านหนังสืออยู่
ขมักเขม้น ขมักเขม้นอ่านหนังสืออยู่ ไหนดูด้วยสิ ไหนอะทำอะไรอะ ดูอะไรอยู่
เขาบอกว่าอย่ายุ่งได้ไหมกำลังอ่านหนังสืออยู่
เกิดหันมา ตกใจแย่ ไปดีกว่า ไป
ป่ะ
เดินต่อ
ตอนนี้เป็นใบไม้สีเหลือง
ใช่ โหลืมเลยนะ ลืมดูใบไม้เลยนะว่านี่คือช่วงของใบไม้เปลี่ยนสี นะคะ สวยงามมากถนนสายนี้
ความสวยงามของฤดูใบไม้ร่วงของถนนเส้นนี้ก็คือใบสีเหลืองทองของต้นแปะก๊วยเนี่ยแหละค่ะ ที่เหลืองอร่ามทั่วทั้งถนนเลย
เราอยู่หน้าร้าน Smoothie King นะคะ เดี๋ยว จะเป็นร้านที่ขายทั้งสมูทตี้แล้วก็กาแฟ นะคะ เดี๋ยวต้องขอไปหาน้ำแบบ ช่วยนิดนึงนะคะเมื่อกี้ทานเนื้อสัตว์เยอะนะคะ อุ้ยประตูจะหนีบ มี นั่งตรงนี้ได้ เอาอะไรดี
เอา
เป็น coffee อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ
สับปะรดกินสับปะรดกันเลย
มาแล้ว เป็นไงครับป้า
สตรอเบอรี่เขาหวานมาก
ใช่ มีแต่คนเขาบอกว่าให้กินหวานฉ่ำมากเลยกินสดอ่ะ อืม
เพราะว่า นี่มันคือสับปะรดกับสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่
แบบว่า สับปะรดมันแฝงอยู่ข้างในสตรอเบอรี่มันดำนำเข้ามา
อืม
เออ แล้วเรารู้เลยว่าสตรอเบอรี่หวานมาก
อืม นะ
<laughs> อร่อย
อร่อย
อืม
สดชื่น
สดชื่นรับรองว่าช่วยย่อย
อืม ขอให้
นี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับนะคะ ขอให้ช่วยย่อยเนี่ย ขอให้เจอห้องน้ำก่อนที่มันจะทำงานย่อยนะคะ
เออมันช่วยย่อยแต่ไม่ได้ช่วยถ่ายฮะคุณคะ
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อก็เข้าใจผิด
อันนี้ก็เข้าใจผิดค่ะ
<laughs> เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นี่นะคะ
อ่า
ส่วนป้าทิมก็ขอกินกาแฟธรรมดา
ป้าทิมเขาก็เป็นอเมริกาโน
เพราะว่าเดี๋ยวจะช่วยย่อยกับช่วยถ่ายนี่เข้าใจกันผิดนะโอเค
่ ป้าทิมไม่ได้เลยป้าทิมจะเซนส์กับพวกอย่างนี้มาก
นี่
อืม
สดชื่นมาก
สตรอเบอรี่มันนำสับปะรด
ใช่
สตรอเบอรี่หวานมาก
โอเค เดี๋ยวเราก็ อาจจะเตะแถวนี้ป้าทิมขอตัวไป ชมในวังนะคะ ให้ป้าชมหาที่พักแถวๆนี้ก่อน หาที่นั่งเล่นเดินเล่นค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้